ข้างใน
ความข้างในก้นบึ้งเลยความพี่เกณฑ์เป็นคนสนุกมากค่ะถ้าได้รู้จักได้สนิทจริงๆเป็นคนเกรียน
ใต้ติ่งเลย
เกรียน
<laughs> พูดได้ไหม
เข้าห้องนงห้องน้ำเสร็จแล้วก็เข้าไปอยู่ในสตูแล้วเรียบร้อย และยังไงฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์พี่บอกว่าคุณนิลาวัณย์ไม่ไปเตรียมตัวอ่านข่าวแล้วครับ <laughs> คุณเกณฑ์สิทธิ์เข้าไปแล้วนะครับ
เออ
พี่ก็บอกว่าเฮ้ย
มาตาม
ทำงานต่อเนื่อง
เออ
มีประเภทไหนที่
อืม
ไม่ชอบที่สุดแล้วเลี่ยงได้ก็จะไม่อ่านข่าวประเภทนี้
นับหนึ่งสองสามตอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แล้วอย่างอย่างตอนนี้มีมีบทบาทใหม่ตอนเช้าอ่ะที่ที่เล่าเลยอ่ะ
อืม ครับ จ้อข่าวเช้าครับจ้อข่าวเช้าอันนั้นก็จะ
อืม อันนั้นก็งัดเอาความข้างในออกมาเลยถูกไหมความข้างในก้นบึ้งเลยความพี่เกณฑ์เป็นคนสนุกมากค่ะถ้าได้รู้จักได้สนิทจริงๆเป็นคน
ข้างใน ใต้ติ่งเลย
ใช่
เกรียน
เกรียน
<laughs> พูดได้ไหม
พูดได้
พูดได้ไหม
พูดได้
เป็นคนเกรียนคนหนึ่ง
แล้วเป็นคนพาน้องบีเข้าสู่วงการเกรียนด้วยกันฮะเราทำอะไร
เหรอ
ใช่ค่ะ
เกกมะเลก สำเร็จเทเมากันมาเยอะ
เกณฑ์ทำข่าวมาทั้งหมดในเกณฑ์ชอบข่าวไหนมากที่สุด
ของเกณฑ์เกณฑ์มองว่าข่าวในพระสำนักก็ชอบนะครับเพราะว่ามันได้ฝึกการที่เราแบบใช้ภาษาอะไรเงี้ยการออกเสียงการอะไรเงี้ยความเป๊ะของการที่แบบเราต้องทำงานหน้าจอแล้วก็เหมือนกับเราคุมคุมคุมสถานการณ์อ่ะให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ความยากของมันมันก็มีความท้าทายแต่ว่าเอาจริงคือชอบข่าวในเชิงของปากท้องเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันมีประโยชน์กับชาวบ้านดูแล้วมันได้ความรู้
อืม อ่า อืม อืม อ่าจริงจริงข่าวเศรษฐกิจอะเนาะก็คือเกี่ยวข้องกับเขาโดยตรง
อืมอืม ครับ หรือบางทีแบบตามไปกับกระแสบอกว่าดราม่งดราม่าอะไรใช่ไหมครับหรือว่าแบบตอนนี้เราชอบเล่นคลิปจากวงจรปิดอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมมีเรื่องด
อืมอืมอืม อืมอืม
อ่า
ราม่าคนทะเลาะตบตีกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอเห็นแบบนี้เยอะแต่ว่า
เรื่องผัวเมียนะ
ไปไปมาบางทีเราหาข่าวที่มันมีประโยชน์จริงๆอ่ะไม่เจอ
ใช่คือถ้าไม่ดูไอ้เรื่องเนี้ยสามเรื่องก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็แค่สามคู่เอง
อืม อืม เออเขาเป็นคู่กรณีกันอ่ะเนาะใช่
เออ ใช่
อืม
ไหมครับอืมอืม
ใช่แล้วแล้วน้องบีอ่ะน้องบีชอบข่าวประเภทไหนที่สุด
บีน่าจะชอบข่าวทุกวันนี้ก็ได้อ่านอยู่นะคะในข่าวเช้านี้ที่หมอชิดก็คือเป็นข่าวที่มีประโยชน์ต่อประชาชนแต่ย่อยออกมาในคำ
อืม
อ๋อ
ที่ง่าย
อืม
เป็นตัวเองได้
อ่าใช่ใช่
ค่ะเป็นข่าวชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืมเราสามคนเนี่ยน่าจะอ่านข่าวมาทุกประเภทแล้วมีประเภทไหนที่
อืม
ไม่ชอบที่สุดแล้วเลี่ยงได้ก็จะไม่อ่านข่าวประเภทนี้
นับหนึ่งสองสามตอบพร้อมกันหนึ่งสองสามข่าวกีฬา
ข่าวกีฬาค่ะ
ครับ
อืมทำไมเกณฑ์
มันจะมีชื่อของนักกีฬาใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับภาษาสำนวนของข่าวกีฬา
อืม
วันนั้นคุณนิลาวัณย์กับผมก็เช็คกันอยู่ใช่ไหมครับ
เออ
อะไรนะครับบล็อกสองแขนสี่
คืออะไรอะ
คนเรามันมีสองแขนอะทำไมมันมีแขนสี่วะ
<laughs> สรุปคือการขึ้นบล็อกพร้อมกันสองคน ก็เลยเรียกว่าบล็อกสองแขน
เออ
แขนสี่
สี่เพราะว่ามีสี่แขนบล็อกอย่างนี้
เออ
ใช่
เออวอลเล่อะเออ
อ่ะ
เออ
แล้วไหนจะชื่อคนชื่อนั่นชื่อนี่สำนงสำนวน
โอ้มาแต่ละ
เออ
มาแต่ละประเทศแต่ละชาตินี่คือ
พอเราเจอนี่เราก็เลยจะเหมือนกับว่าพยายามเช็คสคริปต์ให้มันให้มันแม่นที่สุดเป๊ะที่สุดถูกที่สุดแล้วก็จะพยายามอ่านตามนั้น
อืม
ใช่
อืม
อันนี้เป็นวิธีการเอาตัวรอดของเรา
คือถ้าเลี่ยงได้ก็คือขอให้สายกีฬามาอ่าน
เออ
เอ
เอง
โอ้โอ้มันเป็นเฉพาะความเฉพาะตัว
อ
ใช
นะคะ
่
ครับ
พี่ถามหน่อยตอนที่จัดรายการกับพี่ทินอะ
ครับ
ค่ะ
คือแล้วก็ต้อง cover ทุกวันพี่ทินเขารู้สึกไงอะพี่
หรือว่าสนุกสนานนะนู่นนี่
ทีนี้ เชื่อไหมอัดคลิปแรกๆกับพ่อบีอะโทรมาบอกว่าบี ลูกไปถ่ายคลิปแบบนั้นกับพี่ทินน่ะ ลูกเกรงใจเขานะเขาทำงานอย่าไปเที่ยวรบกวนเขาทำงานโลกบอก
เออ อืมแต่ความจริงก็คือ
โอ๊ยพอ
ความจริงก็คือ
พี่ทินนั่นแหละวางแผนพอ
จริงเหรอ
อ่าก็ก็มีช่วยกันช่วยกันช่วยกันค่ะ
เหรอ โอ้เขาชอบมาก
พี่จินเขามีความสุขฮะ
พี่
เออ
<laughs> ทุกคนพี่ทินปลอดภัยดีนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ต้องมาช่วยเหลือ
<laughs> เขา happy ครับ ครับเออ
มีคนมาคอมเมนต์บอกมีใครเข้าไปช่วยเหลือพี่ทินออกมาได้ยังอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือจะบอกว่าบางทีก็มีการคุยกันเอ้ยเดี๋ยววันนี้จะเล่นนี้เอ้ยวันนี้บีเล่นนั้นไหมวันนี้เตรียมกันพี่ทินเขาด้วยความที่เขาก็เห็นความสำคัญของโลกออนไลน์เนี่ยเหมือนพี่นี้ได้แหละเหมือน
เออ เออ ฮะ อื ม ถูกครับ
อ๋อ
มาเห็นแล้วว่าแบบ
เออ
ค่ะ
เอ้ยการที่เราทำแบบนี้มันก็เป็นการโปรโมตตัวเองเป็นการโปรโมทรายการเรามาช่วยกันไหม
อืม
อืม
รายการจะได้เป็นที่รู้จักว่าเอ้ยเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ช่องนี้นะเพราะฉะนั้นการทำให้สม่ำเสมอก็เป็นเรื่องที่ดี
พี่เพิ่งรู้เรื่องนี้นะพี่นึกว่าโอ้โหพี่ทินแกคงแบบว่า
ครับ อึดอัด
อดกลั้นนะดู
เออคงแบบว่า
เอาพี่ทินสบายดีค่ะ
<laughs> เออ
เออที่แท้เขาชอบ
ครับอืม
เพิ่งทราบว่าแกเป็นดารามาก่อนใช่ไหมโอ้เป็นนักแสดงช่องเจ็ดเนี่ยแหละ
เคยเล่นกับคุณรุ้งทองรุ่งทองอะไรแบบนี้
ใช่
เออ
แนว
ใช่เขา
ค่ะค่ะ
นั้น
เขาเป็นนักแสดงมาก่อนแล้ว
เพราะว่า
ครับ
เขาก็
บางอย่างบางคลิปอะที่บีเล่นอะบีกั้นขำไม่ได้แต่พี่ทินสามารถที่จะแบบนิ่งแต่บีแบบพี่
การได้
อ๋อ
ทินบีไม่ไหวคลิปนี้บีขำ
อ
บีหลุดแต่พี่ทินไม่หลุดพี่ทินบอกบีเราต้องมืออาชีพหน่อยนะ
ื ม
เออเอาสิ
เออเป็นนักแสดง
เออ
พี่บอกบี
เอา
อืม
มืออาชีพ
เออ
อืม
อ่า
เอาสิเนี่ยพูดถึงอีกอีกเรื่องหนึ่งคือสองคนเนี้ยเขาเป็นคนที่สร้างตัวตนในโลกออนไลน์เก่งมากบีเนี่ยคนติดตามเยอะมากเท่าไหร่นะบีนะ
จริงครับ
TikTok
ตอนนี้ประมาณน่าจะแปดนิดๆค่ะ
แปดแสนใช่ไหม
อ
แปดแสนนิดๆค่ะ
แปดนี่ไม่ใช่แปดพันอย่างพี่นะพี่ยังไม่ถึงแปดพันเลย
ืม
โอ้ยค่อยๆทำ
แล้วเกณฑ์
ผมเกณฑ์ประมาณแสนนิดๆเอ้อ
ไปค่ะ โอ ยพี่พี่เกมาทำทีหลังแล้วบีบีทำนานแล้วพี่นี้ให้บี
ครับ
ฮะ
เถอะ <laughs> ให้บีเถอะ
คือคือ แล้วอย่างเกณฑ์ล่ะเกณฑ์อ่ะพี่ก็เห็นเกณฑ์แบบเขาเป็นคนขยันน่ะเรื่องออนไลน์มากเขาไม่เคยละเลยเลยนะเกณฑ์ลงคลิปบ่อยมาก
อืม ครับ อืม เหมือนกับว่ามันต้องมีความสม่ำเสมอครับเนาะในโลกออนไลน์ใช่ไหมครับเพราะว่าทำสื่อแล้วเราเล่นกับ
เออ
เอ ไอ ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
นะมันเป็นสื่อโซเชียลด้วยดังนั้นคือเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เขามาดูเราด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
หรือบางทีเราก็ลงไปชวนเขาคุยบ้างไปกดไลค์บ้างไปส่งแบบว่าหน้ายิ้มหน้ายิ้มอะไรเงี้ยให้กับลูกเพจเราบ้างเนี่ยคนนี้เขาทำบ่อยเขาทำเก่ง
อืม อืม
คือบางทีต้องขออภัยจริงๆค่ะเพราะว่าทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยก็เลยอาจจะได้
เยอะ
อืม
ตอบเป็นคอมเมนต์เดียวว่าขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะอาจจะตอบไปได้อย่างนั้นเออแถลงตรงนี้เลยค่ะไม่ได้ละเลยนะคะอ่านหมดแล้วก็ขำแล้วก็บางทีได้ต่อยอดจากคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมมามาคอมเมนต์นั่นแหละค่ะบางมุกบางแก๊ปต่างๆบีเอามาจากคอมเมนต์นะคะ
อ๋อ แถลงตรงนี้เลย อืม อื
บางทีบีคิดไม่ออก
อืม
ม
เอาคนมาคอมเอ้ยคำนี้ก็มีเหรอวะเอาไปต่อยอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีค่ะเออ
อืมได้ได้คือโซเชียลมีเดียไงฮะเพราะว่ามันคือการสื่อสาร
อืมอืม
ตีกลับกันไปมาสองทางสามทาง
ใช่ใช่
มนุษย์ที่สามมนุษย์ที่สี่คนจากทางเหนือคนจากทางใต้บางที
อืม
เออ
เขามาตีกันในคอมเมนต์ก็มีนะฮะให้ทัวร์ลง
บีว่าบางทีการเข้าไปอ่านคอมเมนต์มันดีนะคะมันมันมันได้รู้ feedback เขาว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะมันดีหรือยังเขาชอบหรือยัง
ครับ อืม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  อ่า
อ๋อ
อ่า
บางอย่างสมมติว่าสักสิบคอมเมนต์ถ้าคนด่าสักเก้าคอมเมนต์ก็เลิกเถอะค่ะสิ่งนั้นน่ะ
<laughs> เออ
บางอย่างเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ดีแต่ปรากฏว่าคอมเมนต์สมมติว่าร้อยคอมเมนต์เนี่ย
ดีจังเลย
เฮ้ยน่ารักชอบมีความสุขจากเครียดๆอยู่มีความสุขเลยบีจะชอบอ่านคอมเมนต์อะไรแบบนี้ที่แบบ
ทุกคนให้กำลังใจ อืมอืม อืม อืม
เครียดมาทั้งวันพอมาเจอคลิปนี้ยิ้มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่า
อืม
เออ
อ๋อบางทีการที่เราทำอะไรไร้สาระมันทำให้คนอื่นยิ้มได้มันก็ดีนะ
อ๋อนี่เป็นข้อดี
ใช
ข้อเป็นเป็นข้อดี
มัน มั่นเป็นความสุขมันเป็นความสุขอืม
แต่คือพอเราเห็นคอมเมนต์อย่างเงี้ยเราก็แบบมีแรงจะทำ
อืม
จะทำต่อเออ
ต่อว่าเออมีแรงจะทำต่อ
อืม
แต่ของเกณฑ์จะเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือว่าก็เราอาจจะต้องดีท็อกบ้าง
อ๋อ
จากการเสพสื่อออนไลน์ไม่ว่าคือคือไม่ใช่แค่ว่าในช่องทางของเราอย่างเดียวนะฮะหรือว่าการดูข่าวดูอะไรต่างๆดูประเด็นที่มันเครียดๆหรือว่าความรุนแรงหรืออะไรต่างๆ
อ่าอ่า
ใช่
ก็อาจจะต้องดีท็อกบ้างเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้อง
อืม
manage ให้มันพอดีเนาะ
ค่ะ
เออเออคืออันเนี้ยเราก็จะต้องไปปลอบคนนะบาง
ครับ
อืม
ครับ
คนน่ะอินกับข่าวมาก
ใช่
ค่ะ
แต่เราเป็นคนอ่านข่าวเรากลับเฉยๆนะ
อืมอืม
เรากลับมองว่าเอ้ยข่าวก็คือข่าว
อืม
อืม
คือพี่อะทำข่าวมาตั้งแต่ยุคสมัยอนาล็อกใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ตอนเนี้ยพี่กลับชอบเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราสื่อสารทางเดียว
ทางเดียว
ค่ะ
อ่าเราไม่รู้เลยจนกว่าเขาจะโทรเข้ามา
ครับ อืม อืมอืม
ซึ่งซึ่งมันยากไหม
โอ้ โทรบ้างเขียนจดหมายบ้างใช่ไหมพี่
ครับ
เออเขียนจดหมายแต่ว่าตอนนี้
นี้
อืม
กลายเป็นว่าบางทีไปนั่งไลฟ์ TikTok แล้วพี่รู้สึกสนุกไงพี่ไม่เคยได้คุยกับคน
ครับ อุ้ย
อืม
ที่
อืม
ที่เขาอ่ะเข้ามาคุยกับเราเลย
อืม เกณฑ์ขออนุญาตเล่าถึงวันนั้นเพราะวันนั้นเราอ่านข่าวภาคค่ำหรือข่าวในพระสำนักด้วยกัน
ใช่
อืม
แต่พอถึงเวลาเราได้บทมาแล้วเราทำหน้าผมเสร็จแล้วเราพร้อมอ่านข่าวแล้วเราก็แยกกันไปคนละห้อง
แย่
อ่า
แยกกันไปคนละห้องแล้วเราทำไงฮะเปิดร้านครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ
ไลฟ์ TikTok กันค้รับ
ต่างคนต่างไลฟ์
คนละห้องครับแล้วพอถึงเวลายังไงรู้ไหมฮะทางนี้ก็ตรวจบทเสร็จแล้วนั่นนี่อ่ะดูดูนาฬิกาอ่ะคิดว่าจะได้เวลาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเตรียมตัวดีกว่าเผื่อมันมีอะไรอุบิเหตุเราก็เข้าห้องนงห้องน้ำเสร็จแล้วก็เข้าไปอยู่ในสตูแล้วเรียบร้อย
อืม เออ
และยังไงฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์พี่บอกว่าคุณนิลาวัณย์ไม่ไปเตรียมตัวอ่านข่าวแล้วครับคุณเกณฑ์สิทธิ์เข้าไปแล้วนะครับ
<laughs> เออ
พี่ก็บอกว่าเฮ้ย
มาตาม
ทำงานต่อเนื่อง
เออ
พี่ก็บอกว่าอ๋อเหรอคะคุณเกณฑ์สิทธิ์เข้าไปแล้วเหรอคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวต้องคงต้องหยุดไลฟ์ก่อน
เออ
แล้วก็เดินเข้าไปเกณฑ์บอกอ้าวพี่ทำไมเดินเข้ามาบอกอ๋อเขาคนจากไลฟ์เกณฑ์อ่ะ
เขาตาม
โอ้
เขามาบอกพี่ว่าให้พี่เข้ามาได้แล้ว
มาตาม
คุณเกณฑ์เข้าไปแล้ว
มีความต่อเนื่องกันคือมัน
เออ
โอ้
ก็มันก็สนุกไง
สน
เออสนุกุเนาะ
เออมันสนุกเอ้บีฝากถึงแบบว่าความเอ่อประประทับใจที่เราได้มีโอกาสมาพูดคุยกันสักที
กสนุก ครับ
โอ
นึงอะไรอ้ย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่นี้เองก็เป็นผู้ประกาศข่าวในระดับตำนานนี่เอาจริงๆบีก็ไม่คิดว่าจะได้ มาทำงานกับพี่และมาได้นั่งคุยอะไรแบบนี้กับพี่นะคะแล้วคือบีเองอ่ะก็ชอบเข้าไปดูในช่อง
ครับ อืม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 
TikTok ของพี่นะ
ครับ
เวลาพี่นั่งในรถแล้วก็คุยเรื่องประสบการณ์ต่างๆเข้าไปฟัง
อืมอืม
ประสบการณ์การใช้เงินประสบการณ์การเดินทางไปทำข่าวต่างๆอะค่ะรู้สึกว่า
การวางแผนชีวิตอืม
ใช่ใช่คือไปฟังแล้วเออมันมันได้ได้ข้อมูลได้ความรู้แบบนี้ดีอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออ
อืม
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง อี พี
เออเออ
ครับ
อีกหนึ่ง อีพี
ใช่ใช
ที่ก็จะมีประโยชน์ต่อผู้ฟังเหมือนกัน
่
ก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่พี่นิชวนมาวันนี้นะ
อืม
อุ้ยขอบคุณ
คะ
ครับ
น้องบีมากแล้ว
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วน้องเกณฑ์ล่ะคะ
ครับ ของเกณฑ์ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้มาอยู่ที่ช่องเจ็ดเพราะว่ามันก็เป็นองค์กรที่ให้โอกาสเราได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วก็มีอะไรที่ทำให้ชีวิตเรามั่นคงแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆเจอคนดีๆ
อืม อืม
ค่
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เราได้มาเจอกัน
ะ โอ
ทั้งสา
้
ใช่
มคนใช่
อ่าฝากผลงานหน่อย
ครับ
ข่าวที่อ่านอยู่ตอนนี้และช่องทางติดต่อค่ะ
ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในช่วงของข่าวภาคค่ำนี่แหละครับข่าวในพระสำนักกับพี่นิลาวัณย์เนี่ยแหละนะครับเราจะมีการเจอกันเจอวันเสาร์อาทิตย์ครับ
เกณฑ์อ่านวันไหนนะ เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เราจะเจอกันไหมครับ
เจอเจอ
เจอเห็นไหมครับอืมแล้วก็มีเจาะประเด็นข่าว เจ็ด เอช ดี ตอนเย็นเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็มีเจ้าข่าวเช้าทุกเช้าวันพุธกับวันพฤหัสบดีครับ
อืม
รายการใหม่รายการใหม่
รายการใหม่รายการใหม่สนุกมาก
ครับ
ต้องต้องดูอ่ะดูแล้วเพลินมากแล้วน้องบีอะคะน้องบี
ตอนนี้บีก็อ่านเช้านี้ที่หมอชิดนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ อ่านกับพี่ปอยพานุรัตน์แล้วก็น้องกายสวิทค่ะ แล้วก็มีฝนฟ้าอากาศนะคะ
อืม
พยากรณ์อากาศบีก็ทำมาประมาณสิบปีแล้วนะคะ ก็ฝากให้ติดตามกันต่อต่อไปสิบปีได้แล้วค่ะ
อืมอืมอืม
ฝนฟ้าอากาศข่าวภาคค่ำก็อยู่กับพี่นินี่แหละค่ะ
อ๋อ
พออยู่กับพี่นินี่แหละค่ะ พี่นิก็จะเป็นคนไปติดตามสภาพอากาศกันค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วก็เจอกับดิฉันนะคะอ่า
ใช่ ใช่แล้วก็คือต้องกั้นขำอะบางทีถ้าขำมากก็ต้องแบบแล้วอ่านข่าวต่อไปต้องไม่ดูอะเพราะบางทีจบแบบขำอะแล้วเดี๋ยวอ่านต่อไม่ได้ไง
อืม ครับ แต่ว่าพี่นี่เป็นเอ่อผู้ร่วมดำเนินรายการหรือว่าเอ่อเป็น partner ที่น่ารัก
อืมก็ไป
อืมมีอะไรในรายการเราจะช่วยกันตลอด
ใช่ใช่ต้องช่วยกันอุ้ย
ให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
คือสำหรับพี่แล้วในวันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอบคุณมากน้องสองคนนะพี่เองเนี่ยจะอ่านข่าวภาคค่ำอยู่วันอาทิตย์กับวันจันทร์ทางช่อง เจ็ดเอช
อืม
ดี นะคะคือตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมาเนี่ยเราก็บอกตรงๆว่าเรา ยึดมั่นในอาชีพสื่อมวลชนจริงๆแล้วเราก็คิดว่าเราน่าจะทำงานตรงนี้แล้วมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็มาคุยกันขำๆเผื่อว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเชิญเกสเป็นท่านอื่นๆมาช่วยคุยกันด้วยมาแชร์ประสบการณ์วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลย
อืม ต่อไป อืม ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณพี่นี้
ขอบคุณนะ
ครับขอบคุณ
ด้วยนะค
คะ
มากเลยครับขอบคุณ
ะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ